ช้างโดน nerf มาในส่วนพี่ช้างของเราไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะคะ จี เอ็ม ก็เลย nerf ถามว่าตัวมันเก่งไหมสำหรับหญิงเป็นกลางๆมากกว่า ในส่วนของพี่ช้างลดความเสียหายต่อ stack ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็นลดความเสียหายต่อ stack สามจุดห้า สูงสุด สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็พูดง่ายๆว่าพี่ช้างอ่ะ skill สองจะมีทั้งหมดสาม stack แต่ละ stack อาจจะลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าแบบเดิมอ่ะถ้าครบสาม stack ก็ลดความเสียหายสูงสุดตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็โดนปรับใหม่ค่ะลดความเสียหายนะคะต่อ stack สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์จาก ห้าเปอร์เซ็นต์นะสำหรับหญิงถามว่าช้างเก่งไหมก็เก่งค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในกลางๆมากกว่า เพราะว่ามันไม่มี ซี ซี ในการกันเพื่อน แต่ถ้าว่าตัวของช้างเองนะคะ ก็เป็นตัวที่ทั้งล้าง ซี ซี แล้วก็สร้างเกราะให้เพื่อนบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง ในส่วนของยีน่านะคะ ก็โดน buff อีกแล้วค่ะ buff ไปแล้วก็ buff อีก ถ้า buff แบบนี้ก็ไม่ต้องงงหรอกค่ะ ยีน่าจะต้องมี skin ใหม่อย่างแน่นอน อย่างแรกเลย เอช พี เพิ่มขึ้นนะคะ พื้นฐานจาก สามพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรับใหม่เป็น เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บวก สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า ต่อเลเวล ปรับใหม่เป็น สามพันหกร้อยหกสิบสาม ถึง เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม บวก สามร้อย ต่อเลเวล ในส่วนของ skill ติดตัวนะคะ ขนาดประกบดาบนะคะ ร่างนี้จะลดความเสียหายที่ได้รับจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปรับใหม่เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์สรุปง่ายๆก็คือยีน่าของเรา เอช พี พื้นฐานเพิ่มขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นด้วย แล้วทุกคนชอบการปรับแบบนี้บ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้จ้า